สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่ที่ทำงานสาวตุ้มนี่ล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อทำงานวันสุดท้ายเนาะ หลังจากหั้นก็โรงแรมก็ปิด 7 มื้อ ก็สิบ่ได้ทำงาน สาวตุ้มก็เลยเอาบรรยากาศภายในโรงแรมที่เพิ่นจัดต้นคริสต์มาส จัดตกแต่งด้วยบรรยากาศต้อนรับวันคริสต์มาสเนาะ มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็สิมีนาฬิกาทราย มีช็อกโกแลต วางไว้ให้ลูกค้าเนาะ ตกแต่งประดับประดาด้วยไฟกระพริบ ด้วยต้นคริสต์มาส อันนี้สาวตุ้มเป็นผู้ลงมือเฮ็ดเองนำพร้อมเด้อ ทางเข้าตัวนี้คือล็อบบี้เนาะของโรงแรม ก็สิมีต้นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสนี่ล่ะพี่น้อง มีสปอตไลท์ประดับประดาอยู่หน้าโรงแรมเนาะ อันนี้สาวตุ้มเฮ็ดกับหมู่ อันนี้สีชมพูอ่อนๆ เนาะ อันนี้สาวตุ้มเฮ็ดผู้เดียว อันนี้เฮ็ดกับหมู่เพื่อนร่วมงานอีกสองคนเนาะ ซอยกันติด เพราะว่ามันต้องมีการเอาสกอตเทป เอาอิหยังช่วยด้วยกันนั่นนะ ก็เลย อันนี้เป็นฝา เป็นรูปกรอบรูปภาพที่เพิ่นเอาไว้ติดไว้ล็อบบี้ แล้วก็อันนี้เป็นบาร์เนาะ เป็นบาร์เครื่องดื่ม ก็สาวตุ้มเฮ็ดกับหมู่คือกันพี่น้อง เครื่องดื่มอยู่นี่ล่ะ อันยามมันเหลือบ่หลายจักครึ่งจอก จอกหนึ่งนี่ สาวตุ้มก็ลักกรึบอยู่เรื่อย คันเจ้าของบ่ลักกรึบก็มีคนยินให้กรึบคือเก่า <laughs> ที่มาของสาวขี้เหล้าก็จั่งซี้ล่ะ อันนี้ดอกกล้วยไม้เนาะ สาวตุ้มก็หยอดเอาน้ำข้าวหม่าแหมพี่น้อง น้ำซาวข้าวมาหยอดเธอเนาะ เธอก็สวยสะพรั่ง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นล็อบบี้อีกข้างหนึ่งที่เป็นบาร์สำหรับแขกมาดื่มมากินมานั่งเล่นนั่งหัว หรือว่าบิสเนสธุรกิจคุยกันจั่งซี้ล่ะ โรงแรมก็โอ่โถง ใหญ่โตมีเนื้อที่เนาะพี่น้อง เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว ที่ได้รับการคอมเมนต์จากลูกค้าเนาะว่าเป็นโรงแรมที่สวยแล้วก็สะอาด เพราะฉะนั้นนี่สาวตุ้มทำงานหนักอีหลี เพราะว่าต้องรักษาความสะอาด รักษามาตรฐาน รักษาใบประกาศ เหรียญประดับที่เพิ่นให้มาเนาะ ก็เป็นงานหนัก ต้องขัดต้องถูซุหม่องซุแจพี่น้อง บ่ให้มี อิหยัง คลอโรฟิลมันติดอิหยังจั่งซี้เนาะ ต้องขัดต้องถูออกให้เบิด เทศกาลก็ต้องใส่ ประดับประดาด้วยความงามเนาะ อันนี้ก็ทางออกไปทางสวนการ์เด้นที่เขาเอิ้นน่ะเนาะ ออกปล่องนี้ก็สิมีกอไผ่ อันยามเดือนเมษาพฤษภาเนาะ มันซวกลวกขึ้นมา โอ้ย คือมาอยากตัดแท้น้อว่าซั้น ส่วนทางนี้ก็เป็นสวนสัตว์ สวนหย่อมที่หน้าร้อนก็สิจัดแต่งให้ลูกค้าออกมานั่งดื่มกิน หรือแม้กระทั่งการกินอาหารอยู่ทางนอกนี่เนาะ แต่ว่ายามหนาวนี่มันหนาวโพด ก็เอาเก้าอี้เอาโต๊ะเข้าไปเก็บเบิดแล้ว บ่มี ก็สิได้บรรยากาศฝั่งทางคฤหาสน์เนาะ ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่าชาโต แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของโรงแรมกับอันร้านอาหาร โอ้ย ยามมื้อเช้าจั่งซี้พี่น้องเอ๋ย กามาประชุมโลก ฮ้องแซวแซว ฮ้องเสียงดังด้วยนะ หลาย บินกลับไปกลับมา จักเธอสวนสนามอิหยัง แต่ว่าก็งาม สาวตุ้มก็มักเบิ่งเขา นกมันออกมาสวนสนามเนาะ กาออกมาสวนสนามแล้วก็ฮ้องแซวแซวคือบอกนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นไร่ สวนหย่อมในโรงแรม ก็สิใส่สปอตไลท์เข้าไป ก็สิประดับประดาได้ออกมาแบบนี้ล่ะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นยามฤดูหนาวเนาะ มันก็สิเหี่ยวสิหดเบิดแหน่แล้วล่ะ ดอกไม้ก็ดาย แต่ว่าคันยามร้อนนี่ก็สิสวยสะพรั่งไปด้วยดอกไม้ยามร้อนเนาะ ก็สิแนมเห็นอันชาโตจากที่ทำงานสาวตุ้มนี่ล่ะ ยามมื้อเช้านี่สิมีกาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ออกมาบินแล้วก็ฮ้องเซ็งกันแซวแซว บรรยากาศที่ทำงานสาวตุ้มบ่เคยเหงาดอก พูดถึงว่ามันมีแนวเบิ่งแนวแยง อันเหงา ให้ถามว่าเหงาบ่ บ่เหงาก็คือบอกหั้นล่ะ แต่ว่าเมื่อย เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องดูแลให้รักษามาตรฐานระดับห้าดาวเพิ่นเนาะ ก็ต้องสะอาดได้โล่ <laughs> สาวตุ้มก็เมื่อยเมื่อยซุมื้อกลับมาฮอดบ้านนี่เบิดแฮงพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดคลิปก็หมักหมมไว้ สิตอบคลิปก็บ่มีเวลาตอบ สิไปแล่นเบิ่งคลิปหมู่นี่ก็คือเห็นนั่นล่ะ คันไปช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็สิไปให้ครบครอบจักรวาลอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าก็รักแล้วก็รอหน่อยเด้อสาวตุ้ม โอ้ เมื่อยหลายช่วง <laughs> หยุดงานนี่ก็สิอันนี้อยู่ติ อันนี้อีนางน้อยเธอเป็นเฮ็ดอาหารอันเช้า ยามมื้อเช้า สาวตุ้มนี่ทั้งอยู่ทั้งสวนทั้งนอก ออกมาถ่ายคลิปนี่ล่ะ ถ่ายเข้าไปทางในหั้น เธออยู่ผู้เดียว เธอบ่เห็นสาวตุ้มดอก ก็เลยถือโอกาสถ่ายบรรยากาศจากทางนอกให้เบิ่งบรรยากาศทางในเนาะพี่น้อง ประดับประดาไปด้วยไฟคริสต์มาสนี่ล่ะ ส่วนทางนอกก็สิเป็นไฟสปอตไลต์แบบนี้ ก็งามไปอีกลักษณะหนึ่งเนาะพี่น้อง สาวตุ้มนี่มักเบิ่งตัวไฟสปอตไลต์มันส่องใส่กกไม้ ยามมื้อเช้าแต่ดึก ด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันก็สิบ่ทันแจ้งเนาะ มันก็สิเป็นพอพุ่มพูนี่ ก็นกกาก็สิออกมาคือพี่น้องเห็นหั้นล่ะ ก็เลยได้ไปบรรยากาศอีกลักษณะหนึ่ง หาเบิ่งได้บ่ยาก แต่ว่าก็หาเบิ่งได้บ่ง่าย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันออกมาเนาะ คันเราไปบ่ถูกยามมันก็บ่ออกมาร้องมาฮ้องมาโฮ คันเราไปได้มีเวลาช่วงถูกยามมันจั่งซี้ เราก็สิได้เห็นลักษณะแล้วก็แสงสปอตไลต์ส่องใส่ปราสาทเนาะ แล้วก็กามาบินเจิดอยู่เทิงๆ หั้นนะ จักบินอิหยังเด้พี่น้องเห็นบ่ ก็บินวนอยู่เทิงหลังคาคฤหาสน์หั้นนะ แซวๆ หลบไปหลบมา หลบมาหลบไป เอ เอกันอยู่ พอปานนั้นล่ะ สาวตุ้มนี่ก็สิได้เวลาไปเช็ครายชื่อห้องแล้วเด้ว่ามีห้องสิเฮ็ดอะไรยังไงจั่งใดเนาะ เพราะว่าสาวตุ้มมาก่อนเวลาประมาณหนึ่ง มาเช็คนี่ล่ะ มันเป็นเวียกของเจ้าของ ก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้สาวตุ้มนำแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ สาวตุ้มก็สิมีคลิปแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะ อีกบ่โดนก็สิได้เปลี่ยนบรรยากาศจากหม่องนี่ล่ะ ไปเป็นอีกหม่องหนึ่งเนาะ จั่งนำมาเบิ่งว่าสาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเที่ยวไส หยุด 10 มื้อ หยุด 7 มื้อ สาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเที่ยวไส นำมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง สาวตุ้มสิอัปโหลดคลิป สิพยายามอัปโหลดให้มันได้ความต่อเนื่องเนาะ แต่ว่าคันไปบ่ฮอดหมู่ฮอดพวกก็อย่าฟ้าวโกรธกันนะ <laughs> คือบอกหั้นล่ะ รักแล้วรอหน่อย สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วเด้อ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ